สิเก็บยอดผักบุ้งฝรั่งไปลวกให้เบิ่งเด้อค่ะ น้องจิตเพิ่นบอกว่า ป้าลองลวกให้เบิ่งเนี่ยว่าซั่น อันนี้คนละหม่องเด้อค่ะ อันนี้มามาเก็บอยู่ข้างตึกเด้อนี่ จังซี่ล่ะค่ะคันคันเขาใหญ่ๆน่ะ <laughs> พุ่นน่ะ เบิ่งลำนี่ค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะลำเนี่ย ใหญ่ก็ลำไผ่ ใหญ่ก็ลำไผ่ที่ไปเก็บค่ะ โอ้มาสูงแท้เนาะ อาฟ้าวกันเด้อค่ะ เอาหมามานำมันมันมันยาก นี่ลำยังสิกินบ่ได้แล้วนะเฒ่าแล้วเฒ่าพุ่นน่ะเฒ่าแล้วค่ะ สิเก็บไป บ่หลายเพราะว่าลวกให้น้องจิตเบิ่ง นี่ หมู่บ้านแกงแซ่บขนาดเลย แซ่บอีหลีค่ะหมู่บ้านเนี่ย อืม พุ่นน่ะ รถพวกอันพวกทำงานก่อสร้างค่ะรถเขาจอด มือหนึ่งถือเสือกจูงหมา มันก็เลย นะคะคันจังสีบ่ได้แล้วเด้อเฒ่าแล้ว แต่ว่าส่วนยอดนี่ยังได้อยู่ ฟังเสียงเด้ออ่ะดิ พุ่น <laughs> นี่ค่ะ เห็นบ่ล่ะฮะรถเท่าอันนี้ เบิ่งอยู่ข้างใน ที่พามาเบิ่งสุดนั่นเนี่ยยังบ่สูงปานนี้เลยนี่สูงขึ้นท่วมหัวเลย เอามองนี้กันค่ะ นี่ คนงานก่อสร้างเขาเขาผู้หนึ่งนั่งอยู่ในรถ ผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างนอกคุยกัน อ้อมๆอยู่ค่ะโอ้เฮ็ดเหียซ้ำ แซ่บอีหลีแกงต้มส้มมื้อวาน ต้มส้มธรรมดาเนี่ยค่ะปกติเวลา เวลาเฒ่าแม่เพิ่นต้มส้มน่ะ เฒ่าแม่เพิ่นสิใส่แค่หัวจิงไคพริกแห้งแล้วก็กับหัวผักบัวเท่านั้นค่ะแต่มื้อวานนี้บ่ได้ใส่หัวจิงไคเด้ค่ะใส่ตั้งแต่บักพริกกับอืม อันนั้นนะคะใบกระเทียมเพราะว่าหัวผักบัวมันเบิด ก็ยังแซ่บแซ่บแซ่บ เท่านี้ เอาเท่านี้เนาะค่ะ มันส้ม ลวกแล้วมันสิเคยลวกอยู่เทื่อนึงมันบ่แซ่บแต่ว่านี่สิลวกยอดอาจสิแซ่บค่ะ ลวกยอดอาจสิแซ่บเอากองลงมาอีกกันนี่ค่ะ อืม พุ่น เอาไปลวกกำนึงเนาะค่ะ อืม <laughs> เอามาใส่จานบาดนี้ค่ะ ลวกผักบุ้ง <laughs> ลวกผักบุ้งฝรั่งค่ะ ใส่จานว่างแบบแบบนี้ล่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เดินมาไกลในเวลานี้นะคะ <laughs> เพราะเมื่อกี้ลงไปดูหลุมซับเวย์ว่าช่วงสายๆเนี่ย จะมีบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็เลยมาดูว่าแคฝรั่งต้นเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ออกดอกแล้วบานแล้วด้วยค่ะ แต่อยู่สูง เขาตัดทิ้งเมื่อเขาตัดค่ะ เมื่อก่อนเนี่ย กิ่ง กิ่งอยู่แค่ตรงนี้เก็บได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ส่วนนี้คือผักบุ้งฝรั่ง หรือ Japanese Knotweed ดูค่ะเนี่ย โตแล้ว เขาคุมได้ดีมากนะเนี่ยค่ะ เขาเอาก้อนก้อนหิน หินกรวดเนี่ยมาคุมเอาไว้ จึงไม่มีโผล่มาตรงนี้เลย เขาคุมดีจัง เนี่ยคือลักษณะต้น นี่ยังเล็ก ยังถือว่าเป็นต้นที่เล็กค่ะ ถ้าต้นที่ใหญ่เนี่ยเท่ากับลำอ้อยดำเลย ส่วนนี้เดี๋ยวเขาก็มาถอน ดูลักษณะใบ ถ้าแก่แล้วไม่มีลักษณะไม่บ่งบอกความเป็นผักเลย แต่ว่ายอดขนาดนี้ยอดยังเก็บไปแกงได้ค่ะ เก็บไปหลายๆยอดค่ะ แล้วก็เอาไปแกงเติมน้ำส้มมะขามเข้าไปมันก็อร่อย ยังยังกินได้อร่อยด้วยนะยอดขนาดนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นที่สำหรับให้ให้ให้หมามาวิ่ง แต่จะไม่พาหมาของพวกเรามาวิ่งเลย เพราะว่า ไปลวก อันนี้จะเอาไปใส่ในแกงเหลืองด้วยค่ะ แล้วเอาไปลวกด้วย เพราะว่าครั้งก่อนนั้นทำคลิปลวกผัก ผักบุ้งเปรี้ยวเนี่ย เพราะน้องจิต น้องจิตเฮนรี่ฟาร์ม อเมริกาน้องเขาบอกว่า ป้าลวกให้เบิ้งแน่ว่าสั้นพอเอาไปลวกเราวิดีโอนั่นจ้างแม่นเอาไปถิ่มใสค่ะ ตั้งแปดนาทีมานี่สิเก็บไปลวกให้เบิ้งใหม่ ยังบ่แก่ยังยังทำพอดีอยู่ค่ะเนี่ยลองเด้อค่ะ ผู้ใดยังบ่ทันได้ได้แกง แต่ว่าลวกนี่จะบ่มักกินเด้อล่ะ มักกินแบบแกงหลายกว่าค่ะ แต่ว่าสิเอาไปลวกให้น้องจิตก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั่นล่ะค่ะ เบิ่งค่ะนี่สิลวก <laughs> ลวกยอดผักผักบุ้งส้มน้ำเดือดๆเอาลงไปโลดค่ะ เนี่ย เพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แล้วแต่สิลวก แต่ควรสิลวกโดนเติบ เพราะว่าเขาบอกว่าผักบุ้งนี่ต้องกินสุก ต้องเฮ็ดให้สุกเด้อค่ะ คันซั้นมีสารพิษว่าซั้น คันซั้นก็คันบ่ลวกให้สุกบ่ต้มให้สุกก็เอาไปคลุกกับน้ำส้มสายชูจั่งจะกินได้พะนะค่ะ นี่ค่ะ ลวกแล้วแล้วปิดไฟแล้วแล้วบัดนี้ เอาไปเอาไปใส่น้ำ น้ำเย็นเด้อบาดนี้ค่ะ สีคือจั่งลวกผักกระเดิน คือจั่งลวกผักติ้วเนาะค่ะ สีเดียวกับลวกผักติ้ว อันเป็นเศษนั่นบ่แม่นเศษสกปรกเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ ลวกแล้วเอาไปแช่น้ำเย็น บ่หั้นลองซิมไปไปยอดหนึ่ง นัวนัว หืม ตรงใบเป็นนัวนัวแต่ตรงตรงหม้องหม้องจั่งสิเป็นส้มมันก็เลยแซ่บค่ะ เอาไปกินกับป่นเป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเนี่ยแซ่บอยู่ บ่แม่นว่าแกงแซ่บซื่อๆลวกยอดนี่ก็แซ่บค่ะ แต่ว่าตรงที่เป็นหน่ออ่อนๆยังบ่เคยเอามาลวกจักเทื่อมีแต่เอามาต้มส้มกับแกงส้มแต่ว่าลวกอันเนี้ยแซ่บอยู่เดะล่ะค่ะ ได้ได้เคี้ยวยอดได้เคี้ยวใบเขา ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ <laughs> เอามาใส่จานบาดนี้ค่ะ ลวกผักบุ้ง <laughs> ลวกผักบุ้งฝรั่งค่ะ ใส่จานว่างแบบแบบนี้ล่ะ เก็บมาหลายวันแล้วนะยอดผักบุ้งฝรั่งค่ะ ไม่มีเวลาแกง เก็บมาสี่วันแล้ว นึกได้เลยเอามาแกงใส่น้ำแกงเหลือง ลูกสาวสั่งแกงเหลืองหน่อไม้ดองมามันเผ็ดมาก เผ็ดเผ็ด ก็เลยลองเอาเอาน้ำมาผสมน้ำต้มเห็ด แล้วก็เติมผัก ใส่ยอดผักบุ้งฝรั่งเนี่ยค่ะลงไป ไม่มีปลานะคะ ไม่มีปลาอื่นนะ แล้วก็ปรุงรสอร่อย บีบมะนาวหน่อยนึงอร่อยค่ะ เพราะว่ายอดผักบุ้งความอร่อยไม่มี ใบผักบุ้งอ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ว่าความอร่อยไม่มี ยอดผักบุ้งและใบผักบุ้งจะไม่มีรสเปรี้ยวนะคะ มันจะเปรี้ยวอยู่ที่ที่ปล้องที่ลำผักบุ้งเท่านั้นค่ะ จึงต้องเติมมะนาวมะนาวเยอะ ช่วงนี้มะนาวถูกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ